สวัสดีครับ มื้อนี้ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับผม เกี่ยวข้าว หลังจากที่สูบน้ำเบิดปี ลงทุนไปหลายหมื่นแฮง ลงทุนจะว่า 5-6 หมื่นต่อ ค่าเครื่องสูบน้ำ ค่าเจาะน้ำ ค่า หลาย หลาย หลายครับ คันสินับ แต่ว่าอันราคาข้าวที่แฮงโคตรเหี้ยแฮง 9 บาท 8 บาท 9 บาท เขาต้องเกี่ยวไปตากไว้ครับผม ถ้าไผเดือดร้อนเรื่องเงิน อาจจะไปขายก่อนนะครับผม แต่ก็สมที่ลงทุนไว้อยู่ครับผม ข้าวงามครับ ฮวงดี ว่าหันช่วงลมนะครับ ลมแฮง ข้าวอาจสิล้มหลายเติบ ข้าวงามอยู่ครับปีนี้ครับ แต่ว่าลงทุนหลายแฮง เพราะว่ามันแล้งแฮง สูบน้ำ เจาะน้ำบาดาล สูบน้ำใส่ ข้าวเลยเป็นฮวงดีเนี่ย ดีกว่านาผู้อื่นนะครับ ข้าวต้นใหญ่ต้นสูง ฮวงดี 5 โมงกว่าล่ะ สงสัยจะค่ำเลยครับมื้อนี้ ประมาณ 8 ถึง 9 ไร่นะครับ นาข้าวเจ้า นาข้าวเหนียวเกี่ยวไปแล้วครับ มื้อเช้านี่ ได้ประมาณสองอุ้มครับ สองอุ้ม รถคูโบต้านี่แหละ แต่ก็ได้หลายก็ปีบ่หันอยู่ เดี๋ยวเอาไปตากไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเอามื้อไฮ่ใส่สอบ เดี๋ยวสิมาแจ้งว่าสิได้จักสอบ ข้าวฮวงใหญ่ฮวงหนาอยู่ครับ ข้าวล้มเบิด ล้มมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ แต่ช่วงพายุโนฮึนโนฮึนมานั่น ล้มหลายอยู่ แต่มันก็ขึ้นมาครับ เบิ่งฮวงข้าวครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ต้นข้าวก็สูงอยู่นะครับ สูง สูง ถือว่างามกว่าหมู่อยู่ในแถวแถบนี้นะครับผม เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้สูบน้ำใส่ อันนี้ผมลงทุนซื้อเครื่องสูบน้ำเจาะบาดาล แล้วก็นึกว่าเขาเจ้าสิบ่ได้ บาดนี้ ออกฮวงมาเขาเจ้า โอ้ ได้ฮวงคือกัน แต่ว่าอันกะต้นน้อยๆ นะครับ สิได้กินอยู่ดอกปีนี้ ได้กินทุกคนอยู่ดอก แต่ว่านาผมมื้อนี้ ผมว่าถือว่างามอยู่ แต่ว่าก็ลงทุนหลายแฮงอีหลี ไป ขอจบคลิปอันเกี่ยวข้าวเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวสิไปสรุปตอนตากข้าวนะครับผม ไปพ้อคลิปตากข้าวนะครับผม ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ ไป จวด